ลาภานุตตริยะเป็นอย่างไรดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมได้ลาบคือบุตรบ้างพรรยาบ้างทรัพย์บ,บ้างหรือลาบมากบ้างน้อยบ้างหรือได้ศรัทธาในสมณนะหรือพราหมณ์ผู้เห็นผิด ผู้ปฏิบัติผิดดูก่อนภิกษุทั้งหลายลาบนี้มีอยู่เราไม่กล่าวว่าไม่มีก็แต่ว่าลาบนี้นั้นเป็นของเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประเสริฐไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อใครกำหนัดเพื่อความดับ เพื่อสงบระง,งับเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพานดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนผู้ใดมีศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่นมีศรัทธาไม่หวั่นไหวมีความเลิ่มใสยิ่งย่อมได้ศัทธาในพระตถาคตหรือสาวกของพระตถาคต การได้นี้ยอดเยี่ยมกว่าการได้ทั้งหลายย่อมเป็นไปพร้อมเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลายเพื่อว้าวล่วงความโศกและความร่ําไรเพื่อความดับสูนแห่งทุกข์และโทกมนัสเพื่อบรรลุญายธรรมเพื่อทําให้แจ้งซึ่งนิพพานดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อที่บุคคล ผู้มีศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่นมีศรัทธาไม่หวั่นไหวมีความเลื่อมใสยิ่งย่อมได้ศรัทธาในพระตถาคตหรือสาวกของพระตถาคตนี้เราเรียกว่าลาภานุตตริยะ